เจอ limit ติดรูทระวังโดนหลอก เคยออกมาแล้วทั้งสองสนาม ข้อแนวนี้เป็นแนวที่เคยออกมาทั้งข้อสอบ PAT1 แล้วก็ข้อสอบคณิตสามัญก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ทำยังไงฮะพี่เริ่มมาเนาะเขาบอกว่า หาค่าของ limit x เข้าใกล้2ทางลบ2กำลังลบก็2ทางลบเนาะมันเป็นรูท x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2หารด้วย x ลบ2ถามว่าเท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้เป็นข้อสอบ N ก็มาดูกันซึ่งพี่ชัวร์ว่าถ้าน้องทำข้อนี้ได้เนี่ยข้อสอบ PAT ที่เคยออกแนวนี้ก็น้องก็ทำได้ข้อสอบสามัญที่เคยออกแนวนี้ก็ทำได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าระวังโดนหลอก จริงๆเนี่ย สิ่งที่น้องโดนหลอกตั้งแต่อันแรกนะซึ่งไม่อาจจะไม่ใช่น้องแต่พี่เองเนี่ยที่ทำผิดพี่ทำแบบนี้น้องดูนะ พี่มองว่าเอ้า ข้อนี้ก็ ไม่มีอะไร เพราะว่า อันนี้น้องไม่ต้องจดนะเพราะว่าอันนี้คือครั้งแรกที่พี่ทำพี่มองว่ามันเป็นรูทกับกำลังสองแล้วพี่จำได้ว่ามันเจ้ากัน พอมันเจ้ากันเนี่ยมันจะเหลือ x ลบ2หารด้วย x ลบ2แล้วคนแรกอ่ะเป็น limit x เข้าใกล้2ทางลบอันนี้สิ่งที่พี่จำได้ แล้วพี่ก็จำได้อีกว่าไอ้ x ลบ2กับ x ลบ2อ่ะมันเจ้ากันนิดนึง แล้วสมบัติ ที่เขาล่ำลือกันเนี่ยว่าใครไม่รู้ล่ำลือพี่เองอะ limit x เข้าใกล้ a เมื่อ a เป็นค่าคงที่ใดๆแล้วคนนี้คือตัวเลข มันจะตอบตัวเลขคือพูดง่ายๆว่าถ้าน้องเจอ limit ตัวเลขอ่ะมันจะตอบตัวเลขได้เลย เพราะฉะนั้น limit เลข1พี่ก็เลยตอบเลข1ซึ่งมันมี choice 3มาด้วย แต่ว่าถ้าน้องทำแบบที่พี่ทำเนี่ย ผิด แล้วพี่ก็ทำแบบนี้ด้วยครั้งแรก กลายเป็นว่าพอพี่ทำข้อนี้ผิดแล้ว PAT1 ที่พี่ทำก็ผิดสามัญที่พี่ทำก็ผิด ผิดหมดเลย ทีนี้แล้วมันเป็นยังไงอะพี่ข้อนี้ อันนี้คือผิดนะอ้าวพี่ อย่าลบนะลบนะ แล้วทำไมถึงผิดได้ข้อนี้ สิ่งที่น้องต้องทำความเข้าใจ อีกรอบหนึ่งก็คือว่า ถ้าน้องเจอเอางี้ ถ้าน้องเจอ root x root x กำลังสอง กับ root x ทั้งหมดกำลังสอง สองคนนี้ไม่เหมือนกัน คนแรกเนี่ยมันกำลังสองใน root อีกคนหนึ่งกำลังสองนอก root ถ้าคนแรกที่มันกำลังสองใน root เนี่ยมันจะเจ้ามันจะเจ้ากันแต่ว่าคือมันจะถอดออกมาแล้วมันต้องได้แอป คนนี้จะเป็นแอป x แต่คนที่สองอะ เจ้าเลยเหลือ x เพราะฉะนั้นเนี่ย ระหว่างกำลังสองในรูทกับนอกรูทอะไม่เหมือนกัน น้องก็ต้องสังเกตดีๆว่าไอ้กำลังสองเนี่ยที่มันจะไปหักล้างกับรูทเนี่ยมันอยู่ด้านในหรืออยู่ด้านนอก ถ้าอยู่ด้านใน มันจะเจ้ากันแล้วติดแอปเป็นแบบที่หนึ่งแต่ถ้าอยู่ด้านนอกมันเจ้ากันได้เลย ข้อนี้ เป็นแบบที่กำลังสองมันอยู่ด้านใน พอมันเป็นแบบที่กำลังสองอยู่ด้านในเนี่ยมันจะไม่ได้เจ้ากันเลยนะ คือมันจะเจ้ากันแล้วมันจะต้องถอดออกมาแล้วติดอะไร ติดแอป แสดงว่าข้างบนอ่ะมันจะต้องเป็นแอป x ลบ2เพราะว่ากำลังสองอ่ะ พี่ให้อะไรนะเพราะว่ากำลังสองอ่ะ สีอย่างดีกำลังสองเนี่ยมันอยู่ในรูท มันก็จะเจ้ากันแล้วติดแอปมันจะเป็นแอป x ลบ2แล้วน้องก็หารด้วย x ลบ2แล้วด้านหน้าก็จะเป็น limit x เข้าใกล้2ทางลบเป็นแบบนี้ ซึ่งไอ limit ติดลบเนี่ยโหข้อสอบออกบ่อยมาก ออกบ่อยมากน้องลองไปทำย้อนข้อสอบเก่าๆดูก็ได้ PAT1เจอแทบทุกปีสามัญก็เจอบ่อย ทีนี้วิธีแก้ทำแบบนี้ ไอ้สองทางลบเนี่ย สองทางลบเนี่ย สีขาวได้ไหม ไอ้สองทางลบเนี่ย สิ่งที่พี่จดจำ เกี่ยวกับมันก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ย limit เนี่ย ไอ้ทางบวกทางลบเนี่ยสองทางลบก็คือค่าน้อยกว่า2นิดนึงสองทางบวกก็ค่าน้อยกว่า2นิดนึงคือไอ้ทางบวกทางลบอ่ะมันจะไม่มีผล ไอ้สองทางลบก็คือค่าก็ประมาณ2น้อยกว่า2นิดนึงก็ประมาณ2ไอ้สองทางบวกค่าก็เยอะกว่า2นิดนึงก็ค่าก็ประมาณ2แต่ว่า คือปกติแล้วมันจะไม่มีผลยกเว้นโจทย์ที่มันเป็น limit ติดแอป ถ้าโจทย์ที่มันเป็น limit ติดแอปแบบเนี้ย ไอ้ทางบวกทางลบอะเริ่มมีผลแล้ว เพราะว่าน้องจะต้องเอาไอ้ทางบวกทางลบเนี่ย ประมาณค่ามันแล้วก็มายัดในแอปเพื่อเช็คว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าปรากฏว่าในแอปได้บวก มันจะถอดได้เลย เหลือสี่เหลี่ยม แต่ถ้าในแอปติดลบเนี่ย ในแอปเป็นลบนะเป็นลบเป็นลบ มันจะถอดออกมาแล้วต้องติดลบให้มันด้วยก็คือกลับเครื่องหมาย มันก็เลยได้ข้อสรุปว่าถ้าในแอปเป็นบวกถอดได้เลยในแอปติดลบถอดแล้วต้อง กลับเครื่องหมายคือติดลบให้มัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยมันเป็น2ทางลบ ซึ่งพี่สอนเผื่อแล้วกันนะถ้ามี2ทางบวกด้วย ไอ้2ทางลบเนี่ย ค่าประมาณเนี่ย มันคือน้อยกว่า2นิดหนึ่งพี่จะใช้ 1.9 พี่จะใช้ห่างกัน 0.1 พี่ไม่ใช้ห่างกัน1นะเพราะว่าเคยทำแล้วมันผิดบางข้อมันผิด ไอ้2ทางบวกค่ามันจะประมาณ 2.1 ก็คือมากกว่า2นิดหนึ่งไอ้2ทางลบก็น้อยกว่า2.1 แล้วก็ <coughs> ค่าพวกนี้เอาไปทำอะไร เอาไปเช็คในแอป เพื่อเช็คว่าเอาไปแทนในแอปแทนที่ค่า x อะเพื่อเช็คว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบซึ่ง 1.9 ไปลบ2จะได้ลบ 0.1 ลบอะไรก็แล้วแต่แต่คือมันเป็นค่าลบถ้ามันเป็นค่าลบถอดแล้วต้อง กลับเครื่องหมายต้องเป็นแบบนี้ ก็น้องก็มองคนนี้เป็นสี่เหลี่ยม พอมันเป็นลบถอดแล้วมันจะต้องมีลบด้านหน้าใช่ไม่ใช่จะต้องมีลบด้านหน้าจะต้องกลับเครื่องหมายให้มัน มันก็เลยเป็นลบ แล้วก็ x ลบ2แบบนี้คนนี้คือด้านบนเพราะว่าในแอปเป็นลบถอดแล้วต้องกลับเครื่องหมาย แล้วจะหารด้วย x ลบ2แต่ว่าด้านหน้ายังมีใครอยู่นะเมื่อกี้นี้ ยังมี limit อยู่ใช่ไหมยังมี limit อยู่ x เข้าใกล้2ทางลบ ซึ่ง x ลบ2อ่ะมันเจ้ากัน ใช่ไหม x ลบ2อ่ะมันเจ้ากันได้เลย พอมันเจ้ากันไม่ได้เหลือ1นะมันจะได้ลบ1มันก็เลยเป็น limit x เข้าใกล้2ทางลบของลบ1ซึ่ง limit ตัวเลขน้องก็ได้ตัวเลขจากนิยามเมื่อกี้มันก็เลยตอบลบ1นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยน้องต้องตอบ choice ที่1แต่เป็นสีก่อนเป็นสีก่อน ไม่ได้ไม่ได้น้องต้องตอบ choice ที่1ไม่ใช่ choice ที่3ถ้า choice ที่3โดนหลอก เรียบร้อยเนาะสรุปอีกทีหนึ่งข้อนี้เนี่ยกำลังสองใน root ถอดมาแล้วต้องติดแอป แล้วความรู้อย่างหนึ่งก็คือถ้า limit ติดแอปเนี่ยปกติแล้วถ้ามันไม่ติดแอปทางบวกทางลบไม่มีผล ก็2ทางลบก็แทนเลข2แต่พอมันมีแอปเนี่ยทางบวกทางลบเริ่มมีผลแหละน้องก็ประมาณ2ทางลบน้อยกว่า2นิดนึงก็ห่าง 0.1 ก็เอาไปแทนในแอปเพื่อเช็คว่าบวกหรือลบเนาะโอเคสุดท้ายได้สุดถ้าน้องดูคลิปนี้ทาง Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ดูทาง YouTube ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ